สับประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ สี่ร้อยสิบสอง นั่นคือทั้งหมดแล้วสินะอ่อนแอเกินไป แต่ก็ยังยับยั้งได้ พอลองมองดูมุมนี้แล้วตัวข้าก็หล่อไม่เบา กลับมาได้แล้วล่ะ พลังวิญญาณของพวกของวิญญาณกำลังหายไปแล้ว จริงงั้นเหรอ พลังวิญญาณหนาแน่นขนาดนี้เสี่ยวเยี่ยน เจ้าหนูเสี่ยวสามารถบรรลุมหาสวรรค์เติมเต็มได้สมบูรณ์แล้วอย่างนั้นหรือ ฮะมหาสวรรค์เติมเต็ม ดวงวิญญาณน่ะมีระดับแบ่งเป็นระดับทั่วไประดับวิญญาณระดับสวรรค์ระดับจักรพรรดิสี่ขอบเขตล้วนแบ่งเป็นต่ำกลางสูงและสมบูรณ์ยังไงล่ะมหาสวรรค์หากอยู่ในระดับสมบูรณ์ดวงวิญญาณจะแตกต่างออกไปแยกกายประหนึ่งมีดวงจิตแยกออกมาเทียบเท่ากับกายแท้ถ้าหากว่าสามารถเลื่อนระดับกายเป็นขั้นจักรพรรดิในตำนานได้แล้วล่ะก็วิญญาณจะเป็นอมตะแม้จะทำลายก็ไม่อาจจะดับสูญแต่มีเศษเสี้ยวเพียงนิดเดียวก็ฟื้นคืนชีพได้มาใหม่
เจ้าเด็กคนนี้เลื่อนสู่ขั้นมหาสวรรค์สุดท้ายได้ไม่นานนี่เอง เป็นลมปราณของท่านพ่อจริงด้วย
เออมันเกิดอะไรขึ้นน่ะช่วยข้าที
ทำไมกันน่ะ
ข้าควบคุมร่างกายของข้าไม่ได้พลังวิญญาณที่เสี่ยวเยี่ยนปล่อยออกมานั้นทรงพลังเป็นอย่างมากหนีแล้วต้องหนีแล้วอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะพลังวิญญาณแข็งแกร่งมากเสียขนาดนี้ข้าคงไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วสินะ นี่มันใช่เวลามาภูมิใจไหมตอนนี้น่ะพวกเราทำอะไรไม่ได้หรอกคงมีแต่ต้องนั่งย่อยพลังวิญญาณดั้งเดิมของมันแบบนี้แหละเมื่อเขาสามารถควบคุมความผันผวนของวิญญาณที่ไม่สงบนี้ได้ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองจริงสิข้าจะปล่อยให้เจ้าดูแลเสี่ยวเยี่ยนให้ก่อนข้ามีเรื่องต้องไปทำนะเดี๋ยวเจ้าจะโยนงานไม่ข้าแบบนี้อีกแล้วหรือยังไงกันเจ้านี่มันเจ้าเหยาเฉินดูเหมือนก่อนที่เสี่ยวเยี่ยนจะตื่นขึ้นมาคงต้องสั่งห้ามศาลาดาวตกอย่าเพิ่งบินไปไหนต่อไหนแล้วสิหรือว่าเขตอาคมห้องบินมีปัญหาหรือเปล่านะไม่ไหวแล้วอย่าว่าแค่ฝึกเลยแค่ลุกยังลุกไม่ได้เลยนี่น่าจะไม่ใช่ข้าคิดไปเองแน่ๆแรงกดดันพลังวิญญาณเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆดวงวิญญาณของข้าคล้ายราวกับถูกขุนเขากดทับอยู่เลยชัดๆเจ้าสำนักน้อยเมื่อไหร่จะออกจากด่านเนี่ยนี่มันรบกวนผู้คนมากไปแล้วนะเฮ้อน่าอิจฉาที่พวกศิษย์พี่น้องได้ออกไปฝึกฝนและทำภารกิจด้านนอกจัง
น่าโกรธจริงๆเลย ก็แค่เผชิญหน้ากับแรงกดดันแค่นี้ พวกเจ้ากลับบอกทนไม่ได้แล้วหรือยังไงกัน นี่นะคือขอบเขตมหาสวรรค์สมบูรณ์แบบ มันเป็นแรงกดดันที่หาได้ยากมากของการฝึกฝนดวงวิญญาณ อดทนเข้าไว้ล่ะ ยิ่งนานมากเท่าไหร่พวกเจ้าก็ยิ่งได้ผลดีจากแรงกดดันนี้ไปด้วย
ศิษย์พี่ชิงหลวงพูดถูกแรงกดดันวิญญาณในโอกาสแบบนี้หาได้ยากยิ่งนักเราจะปล่อยให้โอกาสที่เจ้าสำนักน้อยมอบให้เราทิ้งไปไม่ได้มาดูกันดีว่าใครจะอยู่ได้นานกว่ากัน
อืม ศิษย์ของศาลาดาวตกมันต้องแบบนี้แหละ
แล้วนั่นพี่สาวชิงหลวนจะไปที่ไหนกันน่ะ
ข้าเป็นศิษย์พี่ใหญ่แน่นอนว่าต้องไปเผชิญหน้ากับที่ที่มันยากกว่านี้สิ ไม่เช่นนั้นก็ขายขี้หน้าอาจารย์แย่
อดทน อดทนไว้ ยิ่งเข้าใกล้ศิษย์พี่เสี่ยวเยี่ยนมากเท่าไหร่ แรงกดดันวิญญาณก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น และผลของการบ่มเพาะพลังก็จะดีขึ้นเท่านั้น ศิษย์พี่พรสวรรค์ยอดเยี่ยมฝึกฝนเช่นนี้ พวกเราจะมีคุณสมบัติแบบเขาบ้างไหมนะ
เฮ้อ น่าเบื่อจังเกือบสองเดือนแล้วเมื่อไหร่ท่านพ่อจะตื่นนะ เร็วแฮข้าเริ่มรู้สึกได้ถึงพลังวิญญาณผันผวน แรงกดดันเริ่มเบาบางลงแล้วสิ เสี่ยวเยี่ยนน่าจะเริ่มควบคุมได้แล้วหรอมั้ง
ดวงวิญญาณของข้าด้านในมีอะไรขยับอยู่นะ หรือว่ามันอาจจะเป็น ที่นี่มัน
ทะท่านพ่อ เมื่อคู่นี้คือร่างแยกของมหาสวรรค์ขั้นสมบูรณ์อย่างนั้นเหรอ ข้าคิดว่ากายแยกนี้น่าจะต่อกรกับเทพยุทธสองดาวได้เลยนะเนี่ย
ณทิวเขาที่อยู่ห่างออกไปหลายพันลี้ ที่นี่มัน ใช่แล้วที่นี่คือสถานที่ของเพลิงมารวัวบริสุทธิ์ เจ้าคือผู้เยาว์ของตระกูลเสี่ยวอย่างนั้นหรือ ใครกันน่ะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
โอเคครับ ตอนนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วกับเสี่ยวเยี่ยนของเรานะครับ อ่า เรียกได้ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่ายาวขึ้นมานิดหน่อยนะครับ หลังจากที่โคตรสั้นมาหลายตอนแล้วครับ เพราะว่ามีแต่ฉากต่อสู้ ฉากหน้าบำเพ็ญเพียร ในตอนนี้ก็คือฉากพูดคุยเยอะขึ้นหน่อยนะครับ แต่เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงไว้มาติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ